เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง อืม น้ำ อืมน้ำ อืม อืมอืม น้ำโคหำมอครับ นั่นคือผมก็วันนี้ผมก็จะมา เป็นคลิปสุดท้ายแล้วที่ที่ผมลงวันนี้ครับ นั่นคือเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว เอาฝนตก ฝนมันตก ฝนมันตกแต่มันแค่ริน เอาก็ วันนี้ผมก็ ไม่ไม่ได้มาทำทำคลิปอะไรนานาหรอก ผมแค่จะมาทำ ทำ challenge challenge แค่แค่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่แล้วผมก็ปิดคลิปแล้วนั่นคือ ชา นั่นคือ challenge นั่นคือผมต้องปิดคลิปในเร็วๆเนี่ยเพราะว่าฝนมันตก